สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางนะคะ เออเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่เอ่อเท่าไหร่เนาะวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดเนาะวันนี้วันที่สิบ สิบเอ็ดเออของพรุ่งนี้นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางทางช่องพอไปกันได้ไหมนะคะ ทุกคนลองดูเด้อจ้ะถ้าชอบค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดค่อยผ่านนะทุกคนน้องหวยหวยสีลงต่ำบ่ค่ะมือนึงทำไมตัวนี้มันให้ต่ำนะคะ เนี่ยอีแมงวันนี่เปิดประตูให้ออกมันก็ไม่ยอมออกไปนะคะมันเข่าเมื่อใดจังใดห้องบักทึบหนึ่งนี่นะคะ ทุกคนโอ้ยเจ้าที่เจ้าทางซุกมืออีดีค่ะ นี่นะคะ แถบนี้นะคะแอดเขียนผิดทั้งแถบเลยนะคะ มาจริงค่ะอ้าเจ้าที่เจ้าทางซุกมืออีหลีใดกันอยู่บนโน้จะทุกคนนะคะ ดาวปกนะคะหวยช่วงนี้ดาวปกของเรานะคะรอดตายสองงวดย้อนเจ้าที่ซุกมือเด้ออีหลีเด้อเนี่ยเจ้าที่ซุกมือค่ะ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 มื้อคืนแอดก็ว่าอยู่แอดคือเขียนลวงเขียนเลยไปแนวนั้นเนาะทุกคนได้กันไหมนะคะ มาเก้าสามทุกคนโอ้ยแอดก็เลยว่าอ้าออกจริง ๆด้วยนะคะแอดบ่ลบเนาะแอดไม่ลบนะคะ ถ้าอะไรที่แอดเขียนผิดนะคะ ส่วนมากแอดจะไม่ลบนะคะ ทุกคนไม่ลบนะคะยานเจ้าที่เป็นสุกมือสุกมืออีหลีค่ะอาจังไดจังเขียนเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเนาะมาอีหลีเนาะทุกคนเนาะดีใจด้วยนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ แอดได้อยู่เด้ได้พ่อปนค่ะเอาช่วงนี้เฮาคือบ่คันบ่ค่อยปังเลยตัวตัวรูดนะคะสำหรับสายรูดนะคะหกห้าเก้าเนาะโอ้หกห้าเก้างามครับมันสิไปออกห้างมันสิไปลาวพัฒนามือบ่จ้ะเอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะแปดเก้าศูนย์อันนี้ของงวดเก่านะคะ งวดเก่านี่พอไปวัดไปวาได้มีเบิ้ลมีหามไหมเนาะนะคะแอดก็ไม่ได้ดูเลยนะคะ ทุกคนสิเบิ้งจังได้ข่อยเบิ้งแต่ซีรีส์ผุนไปงัดเอาแอดมันมาจากซีรีส์ผุนไทยก็บ่ละเฮ็ดอยู่ค่ะโอ้ยดูซีรีส์แล้วก็กินแล้วก็นอนนะคะ ดูซีรีส์แล้วก็กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็พยายามจะทำแนวทางให้ เอฟ ซี ไวๆอยู่นะคะ ก็ยังว่าพยายาม <laughs> โอ้ยแมงวันตัวนี้มันมาให้โศกบ่เดี๋ยวต้องเปิดหน้าต่างไว้อีกนะคะโอ้มันคำแล้วย่านยุ่งเข่าบาดนี้เปิดมุ้งลวดออกไปนะคะเอามาดูกันนะคะ แนวทางคืนนี้ไม่เขียนผิดนะคะ โอ้ยบกาบกานี่แหละค่ะ มันจะไปลาวพัฒนาอยู่บน เอามาดูนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนสีลาวเช้านะคะแปดเก้าศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามเนาะ แปดศูนย์สองนะคะเก้าหกหนึ่งสามนะคะ ทุกคนนะคะอาเด่นนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เสียหายจริงๆ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ เรา หุ้นดาวปกหุ้นดาวคืนนี้นะคะสายสอยดาวนะคะไปได้ทุกดาวนะคะแต่เน้นหุ้นดาวโจนส์นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสามนะคะศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสามนะคะทุกคนในตารางนะคะเก้าหก หนึ่งสี่ ศูนย์สามห้านะคะทุกคนว่ามันจะไปดาวปกนะ เออว่ามันสิไปลาวพัฒนาบ่ จักแล้วแอดก็เดาเอาแล้ว หรือมันจะไปเก้าสามหมดตัวที่มันออกเอ่อ ตัวที่มันออกเมื่อคืนเนี่ยเนาะ เก้าสามนะคะไม่แน่มันอาจไปดาวมันอาจไปลาวพัฒนานะคะเก้าสามเนาะ เก้าสามสามเก้าแค้นแค้นนะคะทุกคนแข่งส้นกันก็เจ้าเมียอยู่เมียนบ่เนาะก็คืออยู่บ่จ้ะ เอาถ้าชอบก็จังจัดจังตามเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ชอบเราก็ดูอันที่เราชอบจ้ะ ช่องแอดนี่หลายแนวทางจริงๆนะคะเอามาดูนะคะมาดูเล่นทั้งวันของเรานะคะประจำงวดประจำวันที่สิบเอ็ดนะคะแอดจะลงแนวทางให้อย่างนี้นะคะลงให้ก่อนออกหนึ่งวันเลยนะคะทุกคนนะคะเพราะว่าคืนนี้บางท่านก็เอาไปสอยดาวนะคะเอาไปสอยดาวคืนนี้นะคะเพราะว่าถ้ารอนะคะถ้ารอแนวทางนะคะ ไม่ได้หรอกค่ะถ้ารอแนวทางพรุ่งนี้นะคะถ้าแอดลงให้พรุ่งนี้ทุกคนไม่ได้แนวทางแน่นอนนะคะก็ ทุกคนก็รู้ๆอยู่เนาะ <laughs> กลัวจะตื่นจ้ะ กว่าจะตื่นนะคะกว่าจะทำนะคะแอดเป็นคนช้านะคะทุกคนนะคะมาดูกันนะคะแนวทางเล่นทั้งวันนะคะคือลงต่ำแถจ้ะหวยโบเมนลาวพัฒนาสีมาต่ำบ่ หนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกนะคะทุกคนนะคะมาดูเลขชุดนะคะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะคะสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะคะทุกคนนะคะ สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะคะ อ่าตามนี้เลยนะคะทุกคนแคปเลยเด้อจ้ะ หนึ่งสามห้าสองสี่หกเก้านะคะหนึ่งสามห้าสองสี่หกเก้าเนาะหนึ่งสองสามหนึ่งสองหกนะคะหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าหกสี่สองสามนะคะสี่สองหกสี่ห้าสามสี่ห้าหกทุกคนเลขทูบนะคะทุกคนดูเอาเด้อเลขทูบทำไมมันเป็นอย่างนี้คะทุกคน มันคือมีหกโตบูจะเลขถูกเอาเบิ่งกันเอาเด้อแอดก็เห็นเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันเหมือนกับ เอฟ ซี นะคะมันเป็นเลขซ้อนกันนะคะทุกคนนะคะไม่รู้จะยังไงนี่ นี่เจ้าที่คือไห้นี่เอานี่บูจะงวดนี่ โอ้ย แปลบ่เป็นแล้วค่ะ แบบหกตัวแล้ว <laughs> เจ้าที่ให้บักหลายพากันหัวขวัญอยู่ เอ้า แอดก็โอ้ย เบิ่งเอาเด้อว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ พากันเบิ่งกันแปลงเอาเองเด้อจ้ะ เจ้าที่คือให้แนวนี้ หรือว่าเจ้าที่สิบอกว่าหวยเบิ้ลบ่ เจ้าที่คือให้เลขซ้อนกันแบบอันนี้เนาะ ไปดูกันเอาเด้อ เลขธูปนะคะทุกคน แอดก็แบบว่า เอาอีหยังคือแนวนี้เนาะว่าซั่น แอดก็เห็นเลขอยู่จ้ะ ก็เลยว่า เอ้า เจ้าที่คือให้แนวนี้ ไปจั่งใดเนาะบาดนี้เฮาว่าซั่นเนาะ เอาลองเบิ่งจ้ะทุกคน ลองเบิ่งค่ะ ถ้าชอบนะคะ ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไปเนาะทุกคนเนาะ ทุกแนวทางก็อย่างว่าล่ะค่ะ มันมีเข้ามีหลุด ไม่มีใครรู้นะคะ ตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ลองดูนะคะ เลขธูปคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่น สองหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ก็เลข เออ มันเป็นคือเลขพี่น้องเนาะ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ๊ะ หรือเพิ่นบอกใบ้ว่าเลขพี่น้องบ่จ๊ะ หรือเจ้าที่บอกใบ้เลขพี่น้องบ่จ๊ะ เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะทุกคนเด้อจ้ะ โอ้ย แอดว่าสิไลฟ์สด ขออภัย บ่ไลฟ์แล้ว บ่ไลฟ์แล้วค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ แอดสิไปกินข้าวแล้ว แอดหิว <laughs> แอดหิวค่ะ แอดสิไปเลาะแล้วค่ะ ขออภัยหลายๆเด้อ เออ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะ เจอกันแน่นอน เออ เธอน่าเชื่อข่อยนี่ ข่อยเรียนมา แอดสิขยันแล้วค่ะทุกคนนะคะ ขยันทำแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะ สิบ่ขี้คร้านแล้ว เอาแคปเอาเด้อจ้ะ แคปเอาเลยจ้ะ ลองดูนะคะ เอามันคือลงต่ำแท้ค่ะ เลขหนึ่งสองสามนะคะ ห่วย บ่แม่นเลขเฮาสิลงต่ำอีหลีบ่จ้ะ ลองดูนะคะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ไม่มีใครรู้นะคะ มันจะมาตัวไหนนะคะ ว้าย ถ้าฮู้คงเป็นเซียนแล้วตัวข่อย เป็นอัจฉริยะนะคะ <laughs> อัจฉริยะค่ะทุกคน ลองดูค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็จัดก็ตามเหมือนเดิมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ อู้ย สวัสดีค่ะ